สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ เอ่ออำเภอวังน้ำเขียวนะครับว่าจะไป ตำบลวังหมีฮะ ไปธุระนะครับ เอาข้าวสารไปให้พี่สาวพอดีผมเห็น อันนี้น่าจะเป็นรีสอร์ทนะฮะก็เลยแวะถ่ายรูปนะฮะก็เมื่อกี้ก็สวนกับ กลุ่มที่เขามาเที่ยวกันเขา มา ปั่นจักรยานนะฮะตอนนี้เวลาก็ ประมาณ วันนี้มารถจักรยานยนต์ครับรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นคลิก ร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ใช่ไหม ครับเป็นเครื่องหัวฉีดครับ ก็เดี๋ยวให้ดู อยู่รอบๆนะครับ เป็นเขาอันนี้เป็นถนนเส้น จากเขาใหญ่ ไปออกอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ไปทะลุกับถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับ ถ้ามาขึ้นมาจากเขาขึ้นมาจากปากช่องนะครับ เส้นทางเขาใหญ่แล้วก็พอมาถึง ก่อนจะถึงเขาใหญ่นะครับจะก็จะมีเลี้ยวซ้าย มาวังน้ำเขียวนะเราก็ขับมาเรื่อยๆเลย ก็จะมาโผล่ตรง ตลาดเจ็ดเก้านะครับ อ๋อครับเนี่ยครับภูมิทัศน์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ อ่าครับ ก็คลิปนี้เอาสั้นๆนะครับ บางที่ก็จะเป็นเขาหัวโล้นบางที่ก็จะเป็นรีสอร์ทอย่างนี้นะฮะนี่ครับอันที่มองเห็นนี่แหละครับ คือเขาใหญ่นะครับ มาแล้วครับ เอาข้าวสารไปให้พี่สาวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ